อากาศวันนี้ร้อนชะมัดเลยอะ
ร้อนร้อนไม่ไหวแล้วพี่ฝน
อยากอาบน้ำจังอะ
บูบูบู
พี่เอกพอจะมีสระว่ายน้ำกว้างๆมั่งไหมอะ
ฉันอยากออกไปเล่นข้างนอกอะแคบชะมัดเลยเนี่ย
โอ้โหโบปุ๊กปิ๊ก เล่นน้ำไม่เผื่อฉันเลยนะเนี่ย
ก็อ่างมีแค่นี้นี่นา
อยากเล่นน้ำที่กว้างๆจังอะ
เราจะไปที่ไหนดีนะถึงจะมีบ่อน้ำกว้างๆให้เราเล่นนะพี่ฝน
บ่อน้ำกว้างๆงั้นเหรอ
อือหือ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนพอจะมีความคิดบางอย่างแล้วล่ะ
ความคิดบางอย่างนี่คืออะไรอ่ะ
ก็บ่อน้ำไง
ฮะบ่อน้ำ
ใช่แล้วบ่อน้ำ
พี่ฝนจะลงไปขุดบ่อน้ำเองหรือไง
<laughs> ไม่ได้ขุดบ่อน้ำไปทะเลกันดีกว่า
เออแฮะอันนั้นยิ่งกว่าบ่อน้ำอีกนะทะเลเนี่ย
ใช่แล้วทะเลอยู่ใกล้บ้านเราแค่นี้เองอะ
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
นายจะไปด้วยเหรอปุ๊กปิ๊ก
ก็ต้องไปด้วยอยู่แล้วอุ้มหน่อยอุ้มอุ้ม
ก็กระโดดขึ้นมาก็ได้นี่นา
โบมาแล้วเข้า
โบมาเร็ว
บู
โบออกมาจากอ่างน้ำก่อนเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะพาไปทะเล
ไปทะเลกว้างกว่านะเจ้าโบเร็วเข้าจี
ไม่ยอมออกมาสักทีโบมานี่เร็วๆหน่อย
บูบู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอะ
โบบอกว่ามีอะไรหรอ
<laughs> ไปเที่ยวทะเลไปว่ายน้ำที่กว้างๆกันดีกว่า
แสดงว่าโบไม่ได้ฟังเราเลยเล่นแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ย
หรือว่าโบไม่อยากไปอ่ะ
โบอาจจะอยากไปนั่นแหละแต่ว่าโบไม่ได้ฟังเราเนี่ยดิ
งั้นเราก็ไปแค่นี้ก็ได้มั้ง
เออกลับมาจะงอนนะเปล่านะ
<laughs> พี่ฝนล้อเล่นโบออกมาได้แล้ว
บู
มาเร็วๆเข้า
บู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 
เห็นไหมโบวิ่งตามมาแล้วเห็นหรือเปล่า
แอร์ในรถเย็นดีชะมัดเลยโอ้โหตัวเปียกน้ำแล้วมีแอร์อย่างนี้เย็นเย็นนะ
เดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนกันบ้างดีกว่าดูท่าทางที่โรงเรียนน่าจะร้อนนะ
ปุ๊กปิ๊กอย่าสะบัดมากเดี๋ยวเบาะเปียกหมดทำความสะอาดยากนะ
ไม่ทันแล้วโบสะบัดน้ำไปแล้ว
โถเอ้ยลงมาเลยทั้งสองคนเนี่ย
ผอ.คะ
อ้าวว่ายังไงกันล่ะจ๊ะ
คือว่าวันนี้เราจะไปทะเลไปด้วยกันไหมคะ
ไปทะเลงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กันแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย
ไม่ต้องตัดสินใจเปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ด้วย
ฮะ
นี่ไงเปลี่ยนสีให้ด้วย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เป็นสีเขียวแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
อันนี้น่าจะเรียกว่าสีฟ้าหรือเปล่า
สีฟ้าเหรอคะ
ฟ้าน้ำทะเล
ฮะฟ้าน้ำทะเลใช่จริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนในห้องกันดีกว่าป่านนี้กลับบ้านไปหรือยังนะ
พี่ฝนจะไปชวนใครมาได้มั่งเนี่ย
ชวนทุกคนเลยดีกว่า
นี่พี่ฝนจะชวนหมดทั้งห้องจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพี่ฝนจะชวนให้หมดทั้งห้องเลยอะ
เดี๋ยวอย่าเขย่ามากตัวฉันเปียกน้ำหยดไปทั่วแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขากลับบ้านไปหมดยกเว้นเพื่อนเรา
จริงเหรอพี่ฝน
<laughs> นี่ไงอยู่กันเต็มห้องเลยได้ยินมาแต่ไกลเลยเนี่ยว่าเธอจะชวนพวกเราไปเที่ยวงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวจะชวนไปเที่ยวทะเลกันทั้งห้องเลยนะ
ชวนทางห้องเลยได้เลยไหมมีปัญหา
นี่ไปเที่ยวทะเลทำไมให้ฉันใส่ชุดแบบนี้ล่ะ
ก็เธอใส่ชุดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะมันหนาเกินไป
<laughs> เอามันหนาเกินไปเหรอ
ใช่แล้วอย่างนี้ฉันจะลงทะเลได้ยังไงอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหรอกหน้าใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นนะเธออะ
โอ้โหงั้นชุดนี้ก็ได้
ฮะก็เห็นเพื่อนๆหลายคนใส่แต่ชุดซ้ำกันพี่ฝนก็เลยเปลี่ยนให้บ้างอะ
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะพี่ฝน
ก็ยังร้อนอยู่แน่นอนเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทะเล
อ๋อคือตอนนี้ได้เวลาปิดแอร์ประจำของโรงเรียนแล้วก็เลยไม่ได้เปิดมาชั่วโมงแล้วอ่ะ
ฮะผอ.ปิดแอร์แล้วเหรอคะ
ใช่แล้วช่วงนี้ค่าไฟแพงแพงผอ.
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเลยต้องปิดก่อนกลับบ้าน1 ชั่วโมง
ก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะช่วยกันประหยัดไฟก็ดีเหมือนกันว่าแต่ทำไมค่าไฟแพงแพง
เออผอ.ก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็น่าจะใช้เยอะเพราะอากาศร้อนขึ้นแล้วนะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะงั้นเอาอย่างนี้ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวก่อนนะครับจะไปเที่ยวทะเลกันจริงๆงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ไปเที่ยวทะเลเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณรัตนาครับ
ว่าไงล่ะคะ
เราจะไปเที่ยวทะเลกันสองคนใช่ไหมครับ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปกันสองคนแล้วค่ะไปกันทางห้อง
ก็ดีเหมือนกันนะครับไปหลายๆคนน่าจะสนุกดี
ใช่แล้วล่ะค่ะไปหลายคนสนุกมากเลยนี่เธอ ยังไม่ครบห้องเลยนะ
โหพี่ฝนเหลืออีกต้องหลายคนนะเนี่ย
อ๋อเออใช่เหลือหลายคนมากเลยนี่นายไปเที่ยวทะเลกับพวกฉันกันดีกว่านะ
ให้ฉันไปเที่ยวทะเลอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพื่อนก่อนนี่เราจะใส่ชุดนี้ไปดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนสีให้เพื่อนด้วย
โหพี่ฝนเหลืออีกหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราชวนทุกคนไปเลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเราน่ะนะ
เออสีสวยดีเหมือนกันนะสีเขียวๆฟ้าๆรวมกันเนี่ย
เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วพอเราเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายๆแบบหลายๆชุดน่ะนะก็จะมีสีสันสดใสขึ้นมาเองอะ
เธอเดี๋ยวก่อนเนาะ
อะไรเหรอจ๊ะ
เออเจ้าหมาตัวเนี้ยเหยียบขาฉันไปเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> นิดหน่อยโบเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมโบ
บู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 
เดี๋ยวก่อนฝั่งนี้เหลืออีกสองคนนายไปเที่ยวทะเลกับพวกฉันเร็วเข้า
ได้เลยครับ
ได้เลยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ดูท่าทางนายไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไปหาคุณหมอก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเสียงเราเป็นอย่างนี้เอง
อ๋อเสียงเป็นแบบนี้พี่เอก
ฮะ
มาเร็วเข้า
โอ้โหนี่เป็นการไปเที่ยวครั้งแรกแบบครบทั้งห้องเลยนะ
ก็ดีไงเราจะได้แบบสนุกสนานกันน่ะนะ
แล้วจะขึ้นรถอะไรไปล่ะคราวเนี้ย
พอไม่ต้องขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเปิด GPS แล้วก็วิ่งไป
ฮะเปิด GPS แล้ววิ่งไปเนี่ยนะ
จะพารถไปได้ยังไงรถจะต้องใช้รถเมล์หรือไม่ก็ต้องเป็นรถอะไรเดียรถ10 ล้อเหรอ
รถ10 ล้อนี่จะเอามาบรรทุกคนได้ยังไง
งั้นเราก็วิ่งไปแบบนี้นั่นแหละ
จะถึงแล้วใช่เปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเหลืออีก100 กว่าเมตรเองอะ
อยู่ข้างหน้านั่นเองอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
นี่ฉันกระโปรงแคบมากเลยนะวิ่งไม่ไหวแล้วถึงหรือยังอะ
อดทนอีกนิดนึงนะครับท่านหัวหน้า
อ๋อแย่แล้วแย่แล้วลุงไม่รู้มา
บู
โอ้เกือบไป
โบนายต้องระวังนะอย่าออกไปยืนข้างนอกสิ
งั้นเราเดินข้ามทางม้าลายกันดีกว่า โอ้นั่นไงพี่ฝนเจอแล้ว
นั่นคืออะไร
นั่นคือที่พักในวันนี้
มีตรงนั้นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มีตรงที่พี่ฝนเปิด GPS ไง
อ๋อพอเปิด GPS ก็จะได้แบบนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วถูกต้องเลยโอ้โหอย่างสวย
นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะทำไมคล้ายๆด่านออบบี้ก็ไม่รู้ทางเข้า
อ๋อเขามีสะพานให้เราข้ามไปไง
แล้วฉันจะเดินข้ามยังไงล่ะเนี่ยชุดฉันเป็นแบบนี้
เธอก็กระโดดมาสิยองฮี
แต่ว่ากระโปรงมัน <laughs>
มาเถอะนะไม่งั้นแล้วก็ลงน้ำไปก็ได้เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไรเย็นดีนะ
โอ้ยพี่ฝน บ้านเนี่ยพอให้พักไหมเนี่ย
น่าจะพออยู่เดี๋ยวก็โดดข้ามไปก่อนก็แล้วกัน
มาตามมาเลยนะทุกคน
ฮึบจึบ โอ้โหอย่างสวยเลยอะ
แบบนั้นก็เปียกกันหมดสิครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกพี่เอกเพราะว่ายังไงวันนี้เราก็เปียกทุกคนอยู่แล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้เปียกเย็นชื่นใจกันหมดแล้ว
โหตรงนี้มีสาวว่ายน้ำด้วยล่ะ
อ๋อมีบ่อว่ายน้ำแล้วก็มีเป็ดให้เราสองโต
มาแล้วพวกเป๊กเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปข้างบนดูรอบๆบ้านก่อนดีกว่า
ก็ได้อยู่นะแต่เจ้าโบ้หายไปไหนแล้วเนี่ย
โบว่ายน้ำอยู่แถวนี้เหรอมั้ง
เดี๋ยวทุกคนก็คงขึ้นมาอย่าปล่อยฉันแบบนี้ฉันไม่ใช่แมวน้ำ
ก็นายกระโดดลงไปเองไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้กระโดดเอาฉันขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขอมุดลงไปก่อนก็แล้วกันเฮ้ออือหืออือหือ
บู บูบูบู
ว้าฉันมุดลงน้ำไม่ไหวแล้วปุ๊กปิ๊ก โหกว่าจะอุ้มขึ้นมาได้อย่างเหนื่อยเลยนะเนี่ย
อย่าบอลอย่าบอลพาฉันขึ้นไปข้างบนบกก่อน
มาแล้วเข้าทางนี้มีห้องพักเยอะแยะมากมายโหสวยจังเลย
นี่เขาจัดตกแต่งได้สวยมากๆเลยนะพี่ฝนนะ
ดูเหมือนว่าเพื่อนของเราจะเล่นน้ำอยู่ข้างล่างมากกว่านะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ที่นี่คือห้องครัว
อ๋อนี่คือห้องโถงกลางซึ่งมีครัวแล้วก็มีเปียโนให้เราไว้นั่งพักผ่อนด้วยนะ
โอ้มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำของนายด้วยล่ะปุ๊กปิ๊ก
ไหนห้องน้ำของฉัน
เมื่อกี้นี่ไงห้องน้ำเป็ดน้อยอ่างเล็กๆตรงนั้นน่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ตรงนี้คือระเบียงบ้าน
ใช่แล้วเป็นระเบียงบ้านเอาไว้ให้มารับลมทะเลไงล่ะ
โอ้ตรงนี้ไว้ร้องคาราโอเกะ
โอ้มีห้องคาราโอเกะด้วยเหรอน่าสนใจมากเลยเนี่ย
โอ้ตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
โอ้มีห้องสำหรับเบบี
อ้าวแต่เราไม่ได้พกเด็กๆมาเลยนะวันเนี้ย
แล้วก็ให้โบกับปุ๊กปิ๊กนอนที่นี่ก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะฉันไม่เคยนอนเตียงเด็กเลยไม่รู้ว่านอนแล้วสบายตัวเปล่า
เดี๋ยวก่อน นั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้าว เหมือนเพื่อนๆจะวิ่งกลับบ้านกันนะพี่ฝน
วิ่งไปวิ่งมากันทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้วิ่งกลับบ้านแต่เขาวิ่งขึ้นไปข้างบนน่ะ
เหมือนเกิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่า จะมีฉลาม
พี่ฝนต้องลงไปดูแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉลามไม่น่าจะใช่ถ้าเป็นฉลามเพื่อนจะต้องวิ่งขึ้นมาบนบกแต่ว่าเขาอยู่กันในน้ำคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มันน่าจะไม่มีอะไรแต่โบ้ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะ
มันมีใครอะไรบางอย่างแอบมองเราอยู่
บูบูบู
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดเลย
อะไรกันเหรอครับ
อาจารย์ใหญ่มาอยู่ข้างหลังได้ยังไงกันนะคะตกใจหมดเลยนึกว่าผี
อยู่ตลอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตกใจอ่ะ
อือหือตกใจงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า
พี่ฝน พี่ฝนข้างบนนี่คืออะไรเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่น่าจะเป็นห้องนอนนะ
เหมือนห้องทำงานนะ
ไม่ใช่แล้วข้างในต่างหากเป็นห้องนอน
ข้างในเนี่ยนะ
ใช่แล้วนี่ไง โหอย่างสวย
สีชมพูกับสีฟ้าก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วสีชมพูสวยมากเลยอะ โอ้มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้สว่างมากเลย
พี่เอกชอบห้องนี้มากเลยนะขอนอนพักก่อนได้ไหม
ยังนอนพักไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ไปเล่นน้ำเลย
เออจริงแฮะแต่ว่าพี่เอกเล่นมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าน้ำมันมีน้อยก็เลยร้อนแล้วก็เพลียไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยนอนหลับพักผ่อนเพราะว่าจะต้องออกไปเล่นน้ำทะเลก่อน
ทำไมเพื่อนๆวิ่งไปวิ่งมากันจังเลยอ่ะ
แปลกๆชะมัดเลยเดี๋ยวพี่ฝนขอบินดูรอบๆนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้โห
โหบ้านอย่างสวยเลยอะ
ตรงนี้ก็มีของให้กินด้วยเนี่ย
เพื่อนวิ่งบนระเบียงบ้านบนกระจกได้ด้วยเหรอ
เขาคงอยากวิ่งเล่นนะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยว ฉันว่าฉันเจออะไรบางอย่างแปลกๆแล้วล่ะ
เจออะไรอ่ะ
เขาว่ายน้ำมุดเข้าไปทำไมข้างในอ่ะ
นี่พวกเธอจะว่ายน้ำมุดเข้าไปตรงนั้นทำไมอ่ะ
เหมือนเขาหาอะไรบางอย่างเลยอ่ะ
ไหนขอฉันเข้าไปหน่อยสิคะ
ฉันคิดว่าข้างในนี้มีอะไรบางอย่างแน่แหละเธอแปลกๆชะมัดเลยอ่ะ
มันจะมีอะไรได้ยังไงข้างในนั่นน่ะ
โอ้มุดเข้าไปกันเต็มเลย
เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้เพื่อนเขาคงอยากจะว่ายน้ำเล่นพี่เอกเบอร์ปุ๊กปิ๊กเราไปว่ายน้ำเล่นกันบ้างดีกว่า
ไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าแต่อย่าออกไปไกลๆนะ
โอ้น้ำเย็นชื่นใจชะมัดเลยนะเนี่ย
เย็นสุดๆไปเลยอ้าวฮานะจังมาตอนไหนเนี่ย
ฉันมาตั้งนานแล้วเธอเพิ่งจะเห็นกันเหรอ
โอ้ I'm sorry ว่ายน้ำเล่นกันเถอะ
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กตามฉันมาเร็ว
ฉันว่ายได้แค่นี้ตามไม่ทันเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แมวตามไม่ทันน่ะ
นายเป็นแมวน้ำไม่ใช่เหรอ
แมวบกต่างหากแมวน้ำที่ไหนอ่ะ
เอามาเร็วๆว่ายน้ำตามกันมาเร็วๆเข้าวันนี้สนุกชะมัดเลยนะเนี่ย
นี่พี่ฝนเป็นปลาโลมากลับชาติมาเกิดเหรอ
<laughs> อ้าวพี่เอกมาแล้วเหรอ
ฉันว่าไม่ใช่แค่พี่ฝนแล้วพี่เอกกับโบ้ก็เป็นปลาโลมากลับชาติมาเกิดหรือไงเนี่ย
เพื่อนๆก็เป็นปลาโลมาเหมือนกันเห็นหน้าเปล่าข้างหลังนั่นน่ะ
สรุปแล้วคนเมืองนี้เป็นปลาโลมากันหมดเลยเหรอกันเนี่ยฮะ
ฮะสงสัยจะเป็นอย่างนั้น วันนี้พวกเราเล่นน้ำกันสนุกสนานจังเลยนะ
ใช่แล้วล่ะทุกคนมารวมกันนี่สนุกสุดๆไปเลย